โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามกดรูปกระครังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆทุกคนสวัสดีค่ะแม่เต๊จ๋าสวัสดีค่ะแม่ตูวันนี้เราเจอกับเด็กๆแล้วเป็นวันที่สี่ของหน่วยอะไรจ๊ะแม่เต้จ๋าบ้านแสนสุขค่ะอ๋อวันที่หนึ่งเรื่องอะไรจ๊ะหนึ่งเรื่องบ้านมีลักษณะอย่างไรว้าวันที่สองนะจ๊ะสองบ้านเลขาคณิตค่ะแล้ววันที่สามนะจ๊ะแม่เต้จ๋าวันที่สามบ้านมีความสําคัญอย่างไรแล้ววันนี้ก็วันที่สี่แล้วะ่ะเรื่องอะไรจ๊ะแม่ต๊ะเรื่อง สัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ที่ใดโอ้เด็กๆรู้จักสัตว์ต่างๆทืกเปล่าคะ<ม>เด็กๆรู้จักสัตว์อะไรบ้าง<ม>นะคะสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต,ตใช่ไหมเต้เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละคะ่ะต้องการที่อยู่อาศัยไว้พักผ่อนนะคะไว้รบแดดรบฝนนะคะวันนี้แม่ตุกจะมีสัตว์ต่างๆมาให้เด็กดูว่าสัตว์ต่างๆที่แม่ตุกให้เด็กดูเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ใด อันแรกเลยแม่เต้แม่เต้แม่เต้ดูหน้าเด็กๆช่วยกันตอบอะไรช่อกันตอบนะคะมาแล้ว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 ดูหน้าเด็กๆคอยดูนะบึ๊บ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 นกใช่ไหมนะใช่หรือเปล่าคะนกอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆตอบพร้อมกันใช่ไอาศัยอยู่ที่โอ้เก่งมากค่ะลางว้าวเดีนี้ไก่เด็กๆลองนึกซิว่า อาศัยอาศัยอยู่ที่ใดเฮ้เรามาดูกันมาดูกันอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆติ๊กติ๊กตอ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 กใช่หรือเปล่านะเด็กๆต่อมาพร้อมกันแล้วว่าอยู่อาศัยอยู่ที่เร้เก่งมากค่ะต้องเมื้อง้องเก่งน้อยตัวต่อไปปลาปลาล่ะคะต่อไปปลานี้ปลานี้อาศัยอยู่ที่ไหนนะคะจักไปว่าอาศัยอยู่ที่ไหนที่อยู่ของปลาเฮ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ Tik Tok Tik Tok ว้านัยน้ำนักแ่เก่งมากเลยนะเต้อันสุดท้ายอันสุดท้ายวาแล้วนะคะนัวอาศัยอยู่ที่ไหนอไปเที่ยวด ต่อมาวัวนะคะอาศัยอยู่ที่ไหนคะติ๊กตอติ๊กตออยู่ไหนไหนคะเด็กๆตอบพร้อมกันสิเจ๊อยู่ไหนในคอโอ้โหเด็กตอบ็นเก่งทุกคนเลยเยี่ยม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 จริงๆเลยนะคะตอบมือให้เด็กๆทุกคนเลยนกอาศัยอยู่ในลงไก่อาศัยอยู่ที่ลาปลาอาศัยอยู่ในน้ำก็บัวอาศัยอยู่ในคอเด็กทราบแล้วนะคะเรามารับันบ้านกักที่เชื่อกันนะคะเชิญที่เชื่อค่ะ okay our homework science and technology we will go into work page 16 17 mm. 18 mm. and 19 mm. 4 pages wow page number one color the picture next one circle what's the sign that we can find on the road mm. circle the zebra line mm. and circle the traffic line ah i like but i'm going sure. sure. to ร้านอะไรที่เกี่ยวกับการจราจรบ้างคะอ่าทางมาลายแล้วก็วายนี้ให้วงกลมโอเค next one match with the material of the house first one made of wood and second one made of brick บ้านไม้ทำด้วยไม้ยองมาหาไม้บ้านปูนทำด้วยปูนหรืออิฐโยงมาโอเคต่อหน้าแล้วนะคะต่อไปหน้าที่สามมาเชอ Next one you are going to find the spinning wow. object in the house. In the house there is living room, bedroom, mm. kitchen or dining room and the bathroom Here take the spinning uh. appliance <coughs> มีอะไรคะผัด,ดมลมเราก็ขีเรื่ึ้หมาถูกอ่า and the last page color the picture and circle the cleaning material or cleaning things in home เช,ชื่อบอกว่าอะไรที่ทำความสะอาดในบ้านบ้างตรงนี้ระบายสีใช่ไหมสดข้างล่างอะไรที่ทำความสะอาดบ้างคะวาดวงที่ปัดวดวงโอเคไหมคะกาาบ้านสีหน้านะคะอย่าลืมทำและระบายสีให้สวยด้วยนะคะ Don't forget to like and subscribe. Follow the page. Time to say goodbye. Anita. Bye bye.